ช่วงนี้ครับผมขออนุญาตสนุกสนานกันต่อกันแล้วกันครับ
ให้ผี มั่วไร
ไหน
บ่มีดอกผี
ในหัว
มันบ่มีผี เออ กินไหม อาเมน เมน เมน เฮ้ย เมน เฮ้ย นี่บอลเนาะ แต่ปะ ล่ำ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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ โอ้ อาเมน บัวไปแถวบัว บัว บัวบัว ให้พี่ให้พี่กินด้วย อะไรอ่ะ เออ เมน เฮ้ย เบิ้งอย่าง เอาอย่าง เจ๊ตัวยันมา เฮ้ยเยอะเอาเรียเรียเรีย เออ เออหาเรียไอติมมาเยอะเยอะกล้องดังอีก เอาเรียนมูอ่ะ นี่ครับมาแล้วครับคำนี้เรา จะ เมนเมนเมน เฮลิคอปเตอร์บินบินบิน ไปแล้วไปแล้ว บัวบัวบัวมานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่เร็วมันคือยังอ่ะ มันคือยัง เฮลิคอปเตอร์ ว่าเมนโอ้โหดีว่ะโหดีว่ะเออ โหดโหด ตีอย่างเดียวตัวนี้ครับ โอ้เอาสองเลยวะ เอาเด้อยายโตผู้เดียวสินี่ แบบว่า อ้าว แม่ไ่เห็นนี่ถึกที่อ้าว เอ็งจะว่าทำไมตรงนี้ มันแม่นแนวว่ายน้ำมันว่ายน้ำพอได้มึงนี่นะ โอ้ยว่ายน้ำยังสิ เมียน เอาเมียน โอ้ยเนาะ อ่าเนี่ยรีวิวเครื่องบินเนาะ มันคืออะไร เฮลิคอปเตอร์อันนี้คืออะไร หนูไม่รู้หนูกินอย่างเดียว แซ่บแซ่บแซ่บโอเคแซ่บ ไหนบัว เอาเฮลิคอปเตอร์มาดูหน่อย เฮลิคอปเตอร์ ไอ้บัวเห็นไหมน้องปางเรียกน่ะ มีน อย่า เล่นมันคือบานคือเมืองเอาเนาะ บ้าโต ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้ของแท้แท้วะ <laughs> บ้านดีไซน์ด้วยกันเนาะ แน่ถึงพอกัน อะไรครับ เอ้ยอย่างคนปีน แถวเฮีย แถวเฮีย เป็นวันนอกเหมือน แมวยายหรอใครจะกินซอยดีวะ ได้มาเรีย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  ปฏิกิริยาสายเลยวะ โอ้ย น่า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 พัดเราพัดเราพัดเรา
อะไรกันเนี่ยเฮ้ย
<laughs> นี่ครับ ผู้ที่ ดูหลาน เมย์ยังทำอะไรอ่ะ โอ้ยหลบอีกเหรอ เบรกเบรกเบรกแน่เบรกแน่โอ้ยแลนไหม ไหน ทำไม เอานี่ เอา อยากนั่งด้วยให้นั่งด้วยหน่อย โย่ เมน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 อีโดดไม่ได้นะเมน
พี่ว่าจะลงเหรอไม่ได้
เจ็บเจ็บเจ็บลองเจ็บเด้อ น้องให้ตามเห็นป่ะนี่ ผมห้ามโดดนะโอเคไหม
อาสวัสดีจักบาทนะครับ หมดรอบแล้วในช่วงนี้ก็แล้วกันครับผม
อะไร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  อะไร
อ่ะเจ้าภาพทำบุญมาเชิญกับซองเข้ามา
อะไร อะไร
จะให้เกิดเกิดง่ายนะครับผมขอกราบเรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพครับผมบอกกับพี่น้องเขาแน่น้อยกันแล้วกันครับ
อะไรล่ะ ยายาเอิ้นหายานี่ อ่ะลงมาลงมา
แขกผู้เกียรตินะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะขอกราบเรียนเชิญในเวลานี้เลยก็แล้วกัน
ลงมา อย่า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  เฮ้ยหนาวถือมาวะ อาเมนโอ้มันยางดูที ครับ
บ้านกลัวผี
ใครกลัวผี บัวกลัวไหม
วัว
ไหนพาไปดูหน่อยผีหน่อยเป็นยังไง
มันก็วิ่งหนีมาบัว
ไปวะบึ้งอ่ะพาไปบึ้งเนี่ย ไปไปดูผี
ไปดูผีกัน
เออผู้ไหนล่ะ
เดี๋ยววิ่งหนีอ่ะ
เฮ้ยผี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 
ผีเหมือนกัน ดูที่
ไอ้เมน
ครับผมขอกราบเรียนเชิญ
เอ็งเห็นย่าเองไหมนะหัวหมุนแล้วนี่
ท่านสิริวิทย์ จับศพครับผมหัวหน้า
บ่เห็นบ่เห็น
คณะ
ชี้
คณะสารคณะสารชั้นต้น
อยากขึ้นน้ำเขาบ่เหยียบมือน้องเขาเนาะ เขายังบ่เหยียบเลย มวนคักมื้อนี้เดี๋ยวปลดปล่อย บ่ต้องบ่ต้องอยากลงหรอก
อ่ะช่วงนี้ครับผมขออนุญาตสนุกสนานกันต่อกันแล้วกันครับ
ผี
ให้ผี มั่วไร
ไหน
บ่มีดอกผี
ไหนหัว
บ่มีผี
ตัว
เออ อย่าหัวอย่าหัวเนาะ ทำแมวแล้ว ถ่ายยังมันวะ อ่ะกอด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  เยอะเยอะเยอะ หมดเวลาเล่นแล้ว กลับบ้านกันเถอะเอ้า มันนี่เดียวเนี่ย เอ้า เฮ็ดยังไง ทีนี้ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามสมใจนะครับสวัสดีครับ